มา ABC เบาๆ พี่ๆ มาเรามา ABC กันเบาๆ ซ้อมค่ะซ้อม ABC เนี่ยทุกคนมี 2 แบบ มี 2 แบบคือมีขึ้นและมีลง ในกรณีลงเราจะหา ในจะไม่ใช่ในกรณีลง ในกรณีสมมุติเราอิงเทรนมาก่อนนะ พี่ๆ ก่อนจะ ABC ให้พี่ๆดูมาก่อนว่า วันเนี้ยเทรนเป็นขาอะไร เทรนเป็นเทรนไหน เทรนหน้าขาขึ้นหรือว่าขาลง ให้พี่ bias มาก่อนว่าพี่จะ sell หรือพี่จะ buy แล้วพี่ค่อยหา ABC สมมุติพี่จะ buy ถ้าพี่จะ buy พี่จะต้องหา ABC ภาพนี้ค่ะ ลง เด้ง ลง ในกรณีถ้าเทรนขาขึ้นเราจะ buy เราจะรอ ABC ภาพนี้พี่ ใน time frame เล็กๆ เนี่ย จังหวะย่อเนี่ยเราจะหา ABC ภาพนี้ ทำไมต้องหา ABC ภาพนี้ หนึ่งคือลงแรงพี่ ลงมาเป็น A รอบแรกแรงๆอย่างเงี้ย เราไม่รับ อย่าเพิ่งไปรับ มันแรง ให้มันตกใส่พื้นไปก่อนทีหนึ่งพี่ ไม่รู้พื้นอยู่ตรงไหนแหละ แต่ให้มันลงให้เสร็จก่อน แล้วมีการเด้งทำ B B ต้องไม่เบรกเลขศูนย์หรือจุดกำเนิดที่มันลงมาพี่ แล้วรอให้มันลงมาหลุดหัว A ในอีกทีหนึ่งค่อย buy เราจะ buy ที่ขา C ค่ะ เราจะ buy ที่ขา C ในกรณีที่เราจะย่อ buy รอ ABC แล้ว buy ที่ขา C พี่ ทันไหม เอาใหม่ไหมพี่ อ่ะ ABC ขา buy เราจะหาภาพนี้พี่ เราจะรอ buy ที่ขา C เท่านั้น เท่านั้น แล้วถ้าขา sell เราก็จะรอ ABC ภาพนี้พี่ ให้มันเด้งไปก่อนแรงๆเลย ให้มันเด้งแรงขนาดไหนก็ให้มันเด้งไป A ย่อมา ไม่หลุดเลขศูนย์นะ ต้องไม่หลุดเลขศูนย์ย่อเยอะขนาดไหนก็ได้ แต่ต้องไม่หลุดเลขศูนย์พี่ แล้วรอให้มันเบรกหัว A ทำ C ค่อย sell พี่ ค่อย sell อันนี้คือขา sell จำแค่ภาพนี้พอพี่ ถ้า buy เราจะรอสายฟ้าขาลง ถ้า sell เราจะรอสายฟ้าขาขึ้น จำแค่นี้ก่อน จำแค่นี้ก่อน จำแค่นี้เลยพี่ สายฟ้าขาลงเพื่อ buy สายฟ้าขาขึ้นเพื่อ sell หัว B จะต้องไม่หลุดเลขศูนย์และการที่เราจะรอขา C ขา C จะต้องเบรกหัว A มันจะเป็นภาพนี้เลยพี่ ภาพอย่างนี้เลยทันโอเค ต่อมา ต่อมานะพี่ๆ ขา C เนี่ย มันจะมี 2 แบบ คือ C สั้นกับ C ยาว C สั้นคือกรณีอย่างเงี้ย ถ้าเขาเด้งไปแล้วลงมาหลุดหัว A แล้วพี่ๆ หลุดนิดนึงแล้วดึงกลับไปเลยเนี่ย เรียกว่า C สั้น ไม่ต้องใช้ Fibo ไม่ต้องใช้ Fibo เลย ถ้าเป็น C สั้นไม่ต้องใช้ Fibo แต่ถ้ามันเป็น C ยาวเมื่อไหร่เนี่ยพี่ๆ มันจะหลุดหัว A มาเกิน 500 จุด ถ้าลงมาหลุดหัว A เกิน 500 จุด C ยาวแน่นอนพี่ๆ C ยาวแน่นอน อันเนี้ยเราต้องใช้ Fibo แล้ว ถ้าพี่ๆหาหัว A และหัว B เจอเมื่อไหร่ พี่ตี Fibo ได้แน่นอน หลักการตี Fibo นะพี่ๆเพื่อหาขา C ยาวนะ เราจะลากจากจุด A หาหัว A กับหัว B ให้เจอ แบบนี้ เพื่อลงไปหาขา C ค่ะ C ยาวเนี่ย เลขที่เบสใช้นะพี่ๆ มีอยู่ 3 เลข เลขที่มีโอกาสกลับตัวมีอยู่ 3 เลขพี่ 127 161 แล้วก็ 200 3 เลขนี้พี่ 3 เลขนี้ค่ะ ในกรณี C ยาว แปลว่าอะไร ถ้าเราจะหา C ยาวนะพี่ๆ อ่ะ range แรกที่เราจะดูใช่ไหม เราก็ไปดูว่าแถวแถวเป้า 127 เนี่ย กรณีนี้เราจะ buy ถูกไหมพี่ เราจะ buy ที่ขา C ใช่ไหมคะ ให้ไปดูว่าเป้า 127 มันมี demand ที่น่าสนใจไหม หรือว่า demand เนี่ยมันมี SL เมาขั้นไหม หรืออะไรก็ตาม มี demand ไหมเนี่ย เป้าเนี่ยมี demand ไหม ถ้ามีอ่ะเล่นได้ แต่ถ้าเป้าเนี่ยเราไปดูแล้วหู demand ไม่ค่อยสวยวะไม่ชอบ ไม่ต้องเล่นพี่ เราไปรอดูถัดมาเลยก็คือ 161.8 มี demand ไหม ทุกเป้าเนี่ยให้พี่ๆไปหา demand รอไว้เลย ไอ้เลขพวกเนี้ยมันเป็นแค่การกะระยะเฉยๆนะพี่ๆ มันไม่ใช่เลขศักดิ์สิทธิ์นะ ไม่ใช่ว่าเห็นถึงเลขนี้ปุ๊บอุ้ยเบสบอกว่าเลขพวกนี้มีโอกาสกลับตัว ตั้ง buy limit ตามเลขพวกนี้ไม่เอานะพี่ๆไม่เอานะ ถ้าตั้งตามเนี่ย พี่หา SL ไม่เจอหรอก การที่เราจะตั้งแล้วมี SL ที่ make sense แปลว่าเราจะต้องตั้งตาม demand zone ใช่ไหมคะ ถูกไหมพี่ พี่เบสไปเร็วไปไหมเนี่ย ทันไหมเนี่ย ตอนเย็นมีข่าวแรงไหม ข่าวแรงจริงๆ มีตอนตี 1ถึงตี 1:30ค่ะ น่าจะจบตี 2ค่ะเบสว่า FOMC ค่ะ FOMC มึนตึ๊บกับกราฟ เออ ใช่พี่สมบูรณ์ จะเม็ดให้ได้ มันจะเม็ดให้ได้ ทัน โอเค นั่นแหละพี่ๆ มีประมาณนี้เลยค่ะ ABC ในกรณี C ยาวเนาะ ก็คือดูตามเป้าพวกนี้แล้วหา demand เอาว่า เนี่ย แถวแถว range พวกเนี้ยมันมี demand ไหนน่าสนใจนะพี่ๆ กรณี C สั้นเหมือนกัน แต่ C สั้นมันไม่จำเป็นต้องใช้ Fibo ไง C สั้นมันไม่จำเป็นต้องใช้ Fibo แค่สมมุติมันทำ B กำลังจะลงมาหลุดหัว A แล้วปุ๊บ ถ้าเป็น C สั้นจะต้องหลุดนิดนึงใช่ไหม ให้พี่มองถัดไปจาก low หัว A เนี่ย ว่ามี demand ไหม ถ้ามีก็เล่นได้เหมือนกันนะ bet C สั้น ไม่ bet หรอกเราก็เข้าที่ demand นี่แหละพี่ ถ้าถัดจากหัว A เราเห็น demand แปลว่าเราสามารถเล่นที่ C สั้นได้ แต่ถ้าเรามองแล้วลงมาปุ๊บ หัว A ถัดจากหัว A ลงมาแถวนี้ไม่มี demand เลย ถ้าไม่มี demand เลยเราก็ไม่ต้องเล่นก็ได้พี่ แล้วเราก็รอให้มันเป็น C ยาว มีโอกาสจะเป็น C ยาวสูงมาก ถ้าเกิดว่าใต้หัว A ไม่มี demand นะ นี่นะพี่ๆ ต่อมาฝั่ง S ค่ะ เหมือนกันเป๊ะ <laughs> เหมือนกันเป๊ะพี่ๆ หาหัว A และหัว B ให้เจอ ถ้า C สั้นไม่ต้องใช้ Fibo แต่ถ้ามันเป็น C ยาวเราเอา Fibo มาตี จากหัว A ไปหัว B เหมือนเดิม เป้าก็ใช้เป้าเดียวกันเป๊ะพี่ๆ เหมือนกันเป๊ะ เหมือนกันเป๊ะ หาเป้าเสร็จปุ๊บ ถัดไปทางซ้ายมือให้ไปดูว่าบริเวณเป้าพวกเนี้ยมันมี supply หรือเปล่า ถ้ามีเล่นได้ค่ะ ถ้าไม่มีเล่นไม่ได้ค่ะพี่ ถ้าไม่มีไม่ควรเล่นค่ะ อ่ะ ตรงนี้ก่อนพี่ๆงงไหม มีใครงงขั้นตอนไหนไหมพี่ๆ มีใครงงขั้นตอนไหนไหมคะ A B C มีใครงงขั้นตอนไหนไหม มันง่าย มันถ้าดูแค่เนี้ยง่ายพี่ ถ้ารู้แค่เนี้ย เลือกหน้าให้ได้ก่อนว่าจะเล่นหน้า buy หรือหน้า sell แล้วเราค่อยไปดูอีกทีว่าเราจะหา ABC ภาพไหน ฝั่ง buy ก็รอ ABC ภาพนี้ ฝั่ง sell พี่ก็หา ABC ภาพนี้